สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ สอง ธันวาคมนะครับ ก็ เอาเรื่องตัวเลขก่อนนะครับ เมื่อวานมีตัวเลขเป็นไฮไลท์เพิ่มอีกแล้วนะครับสำหรับกองทุน SPDR นะครับ ก็ยังขายยังต่อเนื่องนะครับ หลังจากหยุดหยุดเพลาๆไปบ้างวันสองวันนะครับ เปิดมาเดือนธันวานะครับ ขายโหดเลยนะครับ ก็อีก สิบสาม ตันนะครับ ก็ต่ำกว่า เก้าร้อย มาได้ประมาณ สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ยอดรวมตอนนี้อยู่ที่ราวๆ แปดร้อยแปดสิบกว่าตันนะครับ ก็ยังมีแรงขายกดดันให้ราคาทองปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของคืนนี้นะครับที่จะมีตัวเลข non farm นะครับ ก็คาดการณ์ว่าตอนนี้นะครับนักลงทุนก็น่าจะชะลอนะครับการลงทุนในเกือบทุกภาคส่วนก่อนนะครับ เพื่อจับตาดูตัวเลขคืนนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่า เฟดนะครับจะขึ้นดอกเบี้ย ได้อย่างมั่นใจหรือเปล่าสำหรับในรอบเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็เน้นย้ำกันอีกทีนะครับ คืน สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็ของเดือนนี้ก็จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นั่นเองนะครับ ต้องจับตาดูกันให้ดีครับ ในส่วนของกราฟนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราได้กรอบนะครับสี สีฟ้าตรงนี้เพิ่มอีกกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ หลักการก็ไม่มีอะไรครับในสำหรับการซื้อขายช่วงเช้านี้นะครับ ก็เนื่องจากราคาทำเป็นกรอบอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เราจะเห็นว่าทำเป็นกรอบทีไรก็เดี๋ยวสักพักก็จะหลุด ลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับ ผมถึงเน้นย้ำนะครับว่าช่วงนี้สำหรับคนที่จะซื้อ rebound นะครับ ซื้อ แล้วหวังว่าจะได้จุดกลับตัวที่ต่ำสุดนะครับ ต้องระวังนะครับ ความเสี่ยงจากการที่ราคายังสามารถทำ new low ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับคนที่เล่นฝั่งซื้อนะครับ ก็ ราคาลงมายืนนะครับ เริ่มมีแรงซื้อแบบเมื่อคืนนะครับ แบบเมื่อคืนถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ มีแรงซื้อแท่งเขียวสวนขึ้นมาทันทีนะครับ อย่างนี้สามารถเปิดซื้อได้นะครับ ซื้อที่กรอบล่างนะครับ ประมาณ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ก็เป็นแนวที่สามารถเปิดสถานะ buy ได้ แต่ถ้าหลุดนะครับ หลุดเพียง สี่ถึงห้า เหรียญนะครับ ก็ต้องมอบตัวแล้วนะครับ อย่าไปยื้อนานมาก เนื่องจาก เป็นราคาที่ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับสำหรับการซื้อสวนเทรนนั่นเอง ก็ ตอนนี้นะครับราคาก็ขึ้นมา test แนวต้าน หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า โดยประมาณนะครับ ก็ต้อง อ่า เปิดสถานะ short sell นะครับสำหรับกรอบคนที่เล่นในกรอบ sideway นี้อ่านะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นรอบได้ก็แนะนำว่าเปิด short sell แล้วก็ลุ้นให้ราคานะครับลงมา test แนวรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้า Non-Farm คืนนี้ออกมาดีเหมือนเดิมนะครับ ยัง top form เหมือนเดิมเนี่ย ก็จะยิ่งส่งผลให้ราคาทองของเรานะครับ อาอาจจะหลุดแนวรับ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ลงไปได้นะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งขา short ก็หรือนะครับราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ ในช่วงเช้านี้ได้อีกเล็กน้อยนะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นกรอบแนวรับเดิมของสี่เหลี่ยม อ่ากรอบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เราก็มองว่ารับเป็นต้านนะครับตรงนี้ก็จะจากตรงนี้นะครับที่เคยเป็นแนวรับก็จะ ปรับตัวขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะมาเป็น แนวต้านนั่นเองนะครับ ก็คือเราก็จะดูภาพแบบนี้นะครับ นี่ก็คือสำหรับคนเล่น short นะครับ โอเคครับ ถ้าหลุดหลุดขึ้นมานะครับ หนึ่งหนึ่งแปดห้า เริ่มนะครับ เริ่มพิจารณาต้อง cut หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ ก็เริ่ม cut นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับเช้าวันนี้ก็มองเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันในบทวิเคราะห์ช่วงใหม่กันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ